ใครเป็นน้องคุณครับผม ที่เราแบบใจสั่นเพราะกาแฟ
หรือแกซะโอ้ย
ว้า ว ครับ
ไอซ์ Grande
Ice on day เฮ้ย
Grande สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บผมบูนะครับ
บ ผมมาร์คครับ
ครับวันนี้พวกเราสองคนก็มาฝึกงานกันอีกแล้วที่ที่ไหนครับ
ครับผมที่ที่ที่
เอ่อที่ไหนเนี่ย
ที่ที่ Mint Magazine สิครับ ครับผมแล้วตอนนี้นะครับ
<laughs>
เราอยู่ใน Mint เด็กฝึก อี พี ที่สองครับผม
ซึ่งมีชื่อ อี พี ว่าน้องๆ
ชื่อว่า
ซื้อกาแฟให้พี่หน่อย
ครับ ใครเป็นน้องคุณครับผม
ครับลืมไปเราเพื่อนกัน <laughs> อ่ะต่อไปนะครับ
ครับผม
เราก็จะเข้าไปหาพี่ๆเขาตรงนู้น เพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยจะมาสั่งกาแฟกับพวกเรา
ใช่ก็คือเป็นพี่ๆทีมงานของทาง
แล้วก็
Mint Magazine นี่แหละ
ใช่แล้วเราก็จะไปรับออเดอร์มา
ครับ
แต่บอกเลยว่าไอ้เรื่องของกาแฟเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ยากหรือเปล่า เพราะว่าปกติเราก็กินกาแฟกาแฟกันอยู่แล้วนะ
อืม ใช่ ที่เราแบบใจสั่นเพราะกาแฟ
หรือแกซะโอ้ย
ว้า ว ครับ ครับผมแต่เขาบอกแล้วว่าทาง Mint Magazine ให้ mission มาเนี่ย mission ไม่ธรรมดาแน่ๆ
ใช่
อาจจะสั่งแบบ ยี่สิบ แก้วสามสิบแก้ว
แล้วก็เป็นชื่อแต่ละชื่อก็มายาวๆปั๊บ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 
ใช่ ครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ ว่าเขาจะสั่งอะไรไป
ไป
ครับผม คิดว่าเขาจะสั่งกี่แก้ว
ต้องดูก่อนว่ามีกี่คน แต่คิดว่าน่าจะประมาณสักสิบแก้ว
อ่า แต่คิดว่าเขาน่าจะสั่งเผื่อๆแล้วแหละ เพราะว่าทาง Mint Mag เขาน่าจะทำอะไรมาดาธรรมดาให้เรา
อืม หรือบางทีเขาอาจจะแกล้งเราหรือเปล่า สั่งยี่สิบแก้วอะไรเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวเขาจะสั่งสักแก้วเดียว
นี่คือออฟฟิศของ Mint Magazine
นี่แล้วเรามาถึงกันแล้วฮะ เฮ้ย มีจำนวนพี่ๆทีมงาน
พี่เขาว่าเรา
ห้าคน
ดูแล้วว่าห้าคนจะกินกันกี่แก้ว
ครับผม ถ้าสั่งเกินห้านี่ผมว่าตาพี่เขาน่าจะแข็งกันอยู่
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าของออฟฟิศ Mint Magazine แล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าไปรับออเดอร์กัน
ครับผม
เข้าไปเลยดีกว่า ไป มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะกินอะไรกันไหมครับ พวกเรามารับออเดอร์แล้วครับ
ครับผม
ภารกิจหลักชื่อ อี พี นี้ชื่อว่าน้องๆ ซื้อกาแฟให้พี่หน่อยครับ
ครับผม
<laughs>
วันนี้มามารับออเดอร์จากพี่ๆครับ
ยามบ่ายนะคะที่คนต้อง
ครับผม
ครับผม
กินกาแฟนะฮะ
ต้องเปลี่ยนเป็นน้องๆวันนี้เลี้ยงกาแฟพี่หน่อยครับ
อ่า
ให้เลี้ยงแทน
ไอเลี้ยงแล้ว
ไล่ไปเลยค่ะคนแรกจำใช่ไหม
แม่
ครับผม
ครับ
ว่าห้ามห้ามจดใช่ป่ะ
ห้ามห้ามจดฮะ
ห้ามจด
คำนี้ห้ามจดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
Ice grande on ice อเมริกาโน่น้ำเชื่อมครึ่งออนซ์
ฮะไอไอไอ
Ice on Ice on day
Grande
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 Ice grande
on ice
on ice
อเมริกาโน่
on ice
อเมริกาโน่
น้ำเชื่อมครึ่งออนซ์
กาโน
เชื่อครึ่งออน ice grande
Ice on day เฮ้ย
Grande ice grande
Ice grande on ice americano
on ice อเมริกาโน่น้ำตาลครึ่งช้อน
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมครึ่งช้อน โอเค
ครึ่งออน
ครึ่งออน
อ่าเดี๋ยวเรียกให้ใหม่อ่ะ
โอเค
Ice grande on ice americano น้ำเชื่อมครึ่งออน
ครึ่งช้อน โอเค
ครึ่งออนครับผม
เก่ง
ครับ
นี่แค่คนคนแรกนะ
Grande cold foam เอสเปรสโซ่
Grande cold foam เอสเปรสโซ่ครับผม
Grande Cold Foam Espresso
กับขนมมันม่วงหนึ่งอัน
กับขนมมันม่วงหนึ่งอัน
ขนมมันม่วง
อุ่นด้วย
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 ออเดอร์แรกลืมนะ
ในโตโคบูแกนเด
โต
Nitro Cold Brew Grande เฮ้ยชื่อนี้จำได้อยู่แล้วมีชื่อผม
บลู Grande อ่าบลู
มีชื่อผมอยู่แล้ว Nitro Cold Brew Grande
ไนโต
อันนี้ง่ายๆ
Visual
iced latte grande syrup หนึ่งปั๊ม
Ice
Ice latte grande
latte grande syrup หนึ่งปั๊ม
syrup หนึ่งปั๊ม
อ่ะเอาตังไปลูก
อ่ะซื้อให้ตัวเองด้วย
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่พอก็ออกเองแล้วกัน
ขอบคุณครับ ตอนนี้
นี่ครับ
เฮ้ยพี่ขอพี่ขอมันม่วง
อยู่นี่นะครับ
เอาลำไย
มันม่วงพี่ขอมันม่วง
มิกลำไยมิกลำไยเหรอ
อ้าว
มันม่วงไม่อุ่น
มันม่วงไม่อุ่นใช่ฮะ
เออ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ฝากความหวังไว้นะ
ฝากความหวังไว้
ครับผม
ทุกคนจะได้กินครบนะหรือเปล่า
ได้กินแต่จะได้กินที่สั่งไปหรือเปล่าไม่รู้
จะกินถูกหรือเปล่าไม่รู้ฮะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ่ะ
บ๊ายบาย
เชิญครับผมครับ Ice grande ของผม
Grande cold foam เอสเปรสโซ่
อย่างที่บอกไปฮะว่าทาง Mint Magazine เขาไม่เคยให้ mission อะไรเราง่ายๆ
ใช่ไอ้ชื่อแรกเลยนะ
เอามาลืมแล้วเหรอ
Grande
Grande on ice ice เอ้ย
ไอ
Grande Americano on ice
พร้อมกับอ่า
ไซรัป
ไม่ใช่ไซรัปเหรอ
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมครึ่งออน
น้ำเชื่อมก็คือไซรัปเลย ก็คือไซรัปเลยน้ำเชื่อมอ่าแล้วก็คนที่สองเป็นพี่โซน่าพี่โซน่าก็พี่ยังพูดอยู่เลย
น้ำเชื่อมครึ่งออน พี่โซน่า
Iced latte cold foam เอสเปรสโซ่
โอเค
ของพิเชษก็ Nitro Cold Brew Grande
Nitro cold brew Grande พี่คอสเป็น
Grande
iced latte Grande
เท
Ice latte
เอ่อ Grande on ice อเมริกาโน่แล้วก็เชื่อมแล้วก็น้ำ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึง
ร้านกาแฟนะฮะ
ถึงร้านกาแฟแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปสั่งกันทวนทวนก่อนไหมทวนก่อนไหม
ถ้าเราไปสั่งของ เออเออต้องโทรหลับไปเลย
โอเค
สั่งกาแฟหน่อยครับ
แก้วแรกเอา Grande Grande
Grande
Grande
ice
on ice อเมริกาโน่
ice Americano ใช้ grande
ใช้ Grande แล้วไซรัปครึ่งออนครับ
ก่อนครับ ครับผม ต่อมา
ในใน Nitro Cold Brew
Nitro cold brew grande ของพี่พิโซน่าเป็น
Grande
ice latte cold foam เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
ครับผม
มันม่วงเนี่ยเอาสองครับอันนึงอุ่นอีกอันนึงไม่อุ่นครับ
หนึ่ง
แล้วก็ของพี่
ครับผม พี่คอส
เป็น iced latte Grande syrup หนึ่งปั๊มนะ
ถูกแล้ว
ครบแล้ว
ถูกใช่ไหม
ครบแล้ว
จะถูกหรือเปล่า
ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง ขอบคุณครับ
ครับ
นี่คือเมนูที่เราสั่งทั้งหมดครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าฮะ ได้มาแล้วนะฮะสำหรับของที่สั่ง
ครบครับ
ครับผม
โอเค
เราไปส่งกันเลยดีกว่า
ไป
Let's go ฮะ เราได้งบมาทั้งหมด หนึ่งพัน บาท
แต่ว่าใช้เกินไป แปดสิบบาท
<laughs> ใช้เกิน
เกินงบนะครับ
ใช้เกินงบนะฮะ
กดเอง
มั่นใจ
อาจจะมีใส่น้ำเชื่อมหรือมีใส่อะไร
กูไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่คิดว่ากูว่าแบบลาเต้กับอเมริกาโน่เนี่ย อาจจะ
เอออันอันเนี้ยอันเนี้ยยากนิดหนึ่ง
อาจจะจำอาจจะจำสลับกันใช่
ของก็คือของ พี่โซน่า กับพี่คอตโต้อะ
ใช่
มัน
มีความสับสนซับซ้อนนะฮะ
เอาเป็นว่าจะถูกไม่ถูกเราก็ต้องไปลุ้น
แล้วถ้าผิดนี่มันจะโดนอะไรปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่าน้องไบมี
เออโปรโมทโปรโมทซีรีส์ก่อน
โปรโมทซีรีส์ครับโปรโมท
ซีรีส์ชื่อว่าอะไร
ครับผมซีรีส์ชื่อสมอเสิร์ฟรักไบมีครับในเรื่องผมก็เป็นเป็นเด็กส่งอาหารเหมือนกัน
อ่า โอเค เข้าเลย
เข้าเลยนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ส่งอาหาร
มาส่งกาแฟ
มาส่งกาแฟ เพราะอี
ครับผม
พี นี้ชื่อว่า
น้องๆของขอบคุณนะครับ
น้องๆไปซื้อกาแฟให้พี่หน่อย กาแฟมาเสิร์ฟแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปแจกจ่าย
อืม อ่ะเราเราพูดชื่อก่อนดีกว่าเราทวนชื่ออีกครั้งดีกว่าครับผมขออนุญาตนะฮะ
พูดชื่อใช่ไหม Grande
เปิดมาแกนเด็กก่อนแล้ว นี่ครับอ่านตามบิลเลยแล้วกัน
อเมริกาโน่ Grande on ice
อ่ะ ถูกไหมฮะ
น้ำเชื่อมครึ่งออน
อ่า
อ่าแต่คืออันไหนไม่รู้นะ
อันที่สองครับพี่เชษฐ์นะฮะ
Nitro Cold Brew Grande
อ่าวันที่สามฮะของพี่โซฮะ
ถูกอ่า
cold foam
มีไอด้วยน่าจะ on ice หรือเปล่า
ใช่แต่ไม่รู้ว่าลาเต้หรืออเมริกาโน่
ใช่
เอา
แล้วก็มีมันม่วง
อ่า ถ้าเมียนม่วงอุ่นอุ่นมาแล้วอุ่นมาแล้วครับผมของพี่คอสครับ
มันม่วงอุ่นอุ่นมาแล้วด้วย ice on ice
ลาเต้ไอซ์ไซรัปหนึ่งปั๊ม
แกน ไซ Grande
ถูกใช่ไหมฮะอ่าสุดท้ายครับพี่จูนเป็นมันม่วง
อ่าของพี่จูน มันม่วน มัน
ม่วนเลยเหรอ
มันม่วน พอดีเป็นคนอีสานก็เลยต้องมีคำว่าม่วน
อ่ามันม่วง
เพราะวันนี้มันม่วนคักเลย ไม่อุ่นโอเค
ไม่อุ่นโอเคเรียบร้อยนะฮะ
ถูกไหมครับ
เอ
เย้
รอดแล้ววันนี้
รอดแล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณมากจ้า
ครับผม
และภารกิจวันนี้ถือว่า
สำเร็จ
สำเร็จ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่า mission ต่อไปและอีพี
จะเป็นอะไร
ต่อไปของเราจะเป็นอะไร จะบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดาแน่นอน
ครับผม เจอกันครับ
<laughs> แต่มันม่วนคักมากครับวันนี้
ครับผมความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกก็สนุกมากครับวันนี้ เพราะว่าปกติก็ยังไม่เคยไปสั่งชื่อกาแฟที่แบบเต็มๆอะไรอย่างนี้
เป็นชื่อเต็มใช่ไหม
เพราะว่าอย่างเช่นแบบเวลาเราสั่งนี่สั่งก็สั่งชาเขียวปั่นหวานน้อยแก้วเดียวครับ
ง่ายๆอ่า
แต่อันนี้ก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
อ่า Nitro Cold Brew Grande
ใช่ Grande
syrup ครึ่งออนซ์อะไรนะฮะอ่า
ใช่หรือมันม่วงก็ต้องมีทั้งอุ่นไม่อุ่นอะไรอย่างนี้อีก
อ่ามีที่แบบ
ก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆเยอะมาก
ใช่แปลกใหม่ ผมวันนี้สนุกดีครับได้มาฝึกงานกับทาง Mint Magazine ด้วย
บอกเลยว่าท้าทาย
ใช่ครับไงก็ฝากทุกคนติดตามใน อี พี ต่อๆไปของ Mint เด็กฝึกด้วยนะครับ
แต่วันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับผม ก็ถูกแล้วไง
บอกเลยว่าไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ว่าลาไปก่อน โอเคครับเจอกันครับ
ครับผมเจอกันครับมึงเอามึงเอาไปก่อน
<laughs> ไปแล้ว
ไป เจอกันครับ